<coughs> ได้ยินเสียงไหมเนี่ย น่าจะได้ยินแหละ อ่า ก็เราก็สวัสดีคนดูทุกๆท่านที่มาดูด้วยนะครับ ก็ อืม ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยลงคลิป ขี้เกียจ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วผมก็จะมาทำการสุ่มออร่าในโซ ไอ เอ็น จี ด้วยน้ำยาฟักทองโชคหนึ่งล้าน มาแก้มือรอบที่แล้วอะ รอบที่แล้วดวงระเบิด <coughs> ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะสุ่มได้แหละ เข้าเซิร์ฟใครดี เซิร์ฟตัวเองแล้วกัน <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยลงคลิปก็ขี้เกียจอะเนาะคนดู ยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆ วันนี้ผมจะมาสุ่มในไบโอมฝน ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร อยากได้ Abyssal Hunter เนาะทำไงได้ แก้มือจากรอบที่แล้วดวงนี้แบบโหดแน่นอน บอกเลยรอดูได้เลยครับคนดู เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยไม่ค่อยสบาย รอไบโอมฝนมาครับคนดู ทำไมภาพสวยแปลกๆวะ อุ้ย ได้ไงครับเนี่ย ก็เดี๋ยวรอไบโอมฝนมาแล้วเดี๋ยวก็จะสุ่มให้คนดูนะ บอกเลยรอบนี้ดวงดีแน่นอนการันตีได้หรือเปล่า ท้อเลยหลังจากคลิปที่แล้วที่สุ่มได้เกลือ แต่ที่คลิปที่แล้วที่ผมไม่ค่อยที่ผมไม่ได้พูดก็เพราะไอ้นี่มีธุระที่แบบแรกมีธุระที่แบบยังไงดีอะอธิบายไม่ถูกอะแล้วก็แบบกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ไงก็เลยอัดคลิปแบบพูดไม่ได้ไงก็เลยต้องแบบอัดแบบพิมพ์เอา แต่รอบนี้มาแก้มือแล้วพูดแล้วทีนี้ก็คลิปหน้าก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีก็คนดูก็แบบพอบอกได้นะว่าอยากให้ทำคลิปแนวอะไร ก็ถ้าว่างอะนะผมก็จะทำให้แต่ถ้าไม่ก็เอออาจจะไม่ได้ดูก็ต้องขอโทษด้วย Sorry รอไปโอมฝนมานะครับคนดูทุกคน ไม่รู้จะมาให้หรือว่า อันนี้เป็นน้ำยาฟักทองอันสุดท้ายแล้วที่ผมซื้ออะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร โชคหนึ่งล้าน สักแบบขอร้อยล้านก็ดีอะ แต่ ลักษณะยังไงก็น่าจะได้แน่นอนมั้งนะคนดู อุ๊ยอุ๊ยเผลอเลย เราไปโอมฝนมานะครับคนดู ไม่รู้คลิปจะยาวไหม แต่ถ้ายาวไปก็ขอโทษด้วย รอไปโอมฝนนะครับ <laughs> ถ้ามาแล้วเดี๋ยวสุ่มเลย แต่ดูลักษณะน่าจะมาช้าหน่อยไบโอมฝนนะนะ ไงก็ใช้รูนฝนเลยแล้วกัน ใช่เปล่าเรนดี้เหรอถูกถูกถูก โชคหนึ่งล้านเก้าเรามาดูกันนะครับ คนดูว่าเราจะได้อะไร สาม สอง หนึ่ง สุ่มเลยนะครับ โอ้ย อ่า เกลือ เฮ้ย เหนื่อยเลย ยังไงก็ ขอบคุณคนที่มาดูการสุ่มเกลือๆของคลิปนี้แล้วกันก็ไปดีกว่าไม่ไหวแล้ว เกลือเกิน เฮ้ยเหนื่อย